นักเรียนได้เวลาทานข้าวแล้วค่ะ
เรียนว่าทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู ให้พวกเรากินข้าวเสร็จเล่นเกมกันไหม
เฮ้ยเอาดีอยากเล่นอยู่พอดีเลย
ปาปารีบกินข้าวกัน
ทำดิ
แพ้อีกแล้ว สู้เขาไม่ได้เลย
อยากมีไอดีที่เทพกว่าเขาบ้างจัง
พี่ขายไอดีเกมใช่ไหมคะ พอดีหนูสนใจอะค่ะ
ใช่ครับ น้องสนใจเหรอครับ
เท่าไหร่คะพี่
1,500ถูกๆเลยน้อง
ลดได้อีกไหมคะพี่ หนูมีเงินน้อยค่ะ
นี่ก็ถูกแล้วนะน้อง ปกติเลเวลกับของขนาดเนี้ยต้อง2,500ถึง3,000 บาทนะ อ่ะ น้องไหวเท่าไหร่
500ได้ไหมคะพี่ หนูอยากได้จริง
อ่ะ อ่ะ พี่เห็นแก่ความตั้งใจนะ แต่น้องต้องโอนมาภายใน 30 นาทีนี้นะ ไม่งั้นพี่จะขายให้คนอื่น มีคนสนใจเยอะอยู่ด้วย
ๆ ได้ค่ะพี่ พี่ส่งไอดีเกมให้หนูยังคะ
เอ๊ะ เอมี่โทรมาทำไมเนี่ย ฮัลโหลเอมี่ว่าไง เอมี่ เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม เอมี่ เกิดอะไรขึ้น เอมี่ เอมี่ ครูคะครูคะ
เป็นไรโฟกัส
เมื่อวานเอมี่โทรมาหาหนูร้องไห้ใหญ่เลยค่ะครู
จริงเหรอ
ใช่ค่ะครู
มันเกิดอะไรขึ้น
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะครู แต่หนูเป็นห่วงเพื่อนจังเลย
แล้วตอนนี้เอมี่อยู่ไหน
อยู่ตรงศาลาค่ะครู
ไปพาครูไปดูหน่อย
ได้ค่ะครู
เอมี่มันเกิดอะไรขึ้นลูก สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับติดต่อไงครับ
พอดีว่าจะมาแจ้งความค่ะนักเรียนโดนโกงเงินจากการซื้อ ID เกมทางออนไลน์อะค่ะ
อ๋อหนูเล่นเกมแล้วโดนโกงเหรอลูกครับลองเล่าให้ผู้กองฟังซิว่าเราโดนโกงยังไง
เมื่อวานหนูเล่นเกมกันที่โรงอาหารแล้วแพ้ หนูอยากชนะ เลยหาซื้อตัวละครในออนไลน์ มีชายคนหนึ่ง แนะนำเพจเพจหนึ่งขายไอดีให้หนูในราคาถูก หนูจึงทุบกระปุกออมสิน เอาเงินเก็บทั้งหมดไปซื้อ พอโอนเงินเสร็จ หนูก็ติดต่อเพจนั้นไม่ได้ เหตุการณ์ทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวผู้กองขอดูเพจ ต้องการโกงตังค์นักเรียนอยู่แล้วเดี๋ยวผู้กองขอดูนิดนึง โอ้เพจนี้ ตอนเนี้ย มีการโกงกันแล้วก็ เรากำลังติดตามจับกุมตัวอยู่นะครับ เดี๋ยว ถ้าโรงพักมาจับตัวได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมติดต่อทางอาจารย์นะครับ
ได้ ฝากด้วยนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ครูครับนี่คือเจ้าของเพจที่โกงนักเรียน ตอนนี้ทางเราจับกุมได้แล้ว จะนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณตำรวจ ดีใจไหม ต่อไปถ้านักเรียนพบเห็นโฆษณาในโลกโซเชียล นักเรียนควรใช้วิจารณญาณให้รอบคอบให้มากกว่านี้ เพราะปัจจุบันมีมิจฉาชีพมากมายหลายรูปแบบ คราวนี้ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ
ค่ะครูขอบคุณค่ะ ต่อไปนี้หนูจะรอบคอบให้ดีกว่านี้นะคะ
โอเค งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ